คุณคิดว่าการออกเดทหรือการจีบกันของมนุษย์นั้นมันซับซ้อนแล้วใช่ไหม ต้องหาของขวัญ ต้องจองร้านอาหาร ต้องคิดมุกตลก คุณลองจินตนาการถึงการจีบกันที่ต้องสาดฉี่ใส่หน้า หรือการบอกรักด้วยการยิงศรรักปักอก หรือที่โหดกว่านั้น รักกันจนต้องกินหัวแฟนตัวเอง ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด ในวันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปยังโลกของสัตว์ เพื่อจัด10อันดับพฤติกรรมการหาคู่ที่พิลึกพิลั่นที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ที่บอกเลยว่าโรแมนติกแบบเดิมๆของมนุษย์ยังต้องชิดซ้าย เดี๋ยวเริ่มที่อันดับ 10 นะครับ ยีราฟ นักชิมปัสสาวะ ภาพลักษณ์ของยีราฟเนี่ยคือความสูงสง่า ดูใจดีใช่ไหม แต่เมื่อถึงฤดูหาคู่ พ่อยีราฟเราจะมีวิธีจีบสาวที่ก็ต้องบอกเลยว่าเฉพาะทางมากๆ เมื่อพ่อยีราฟหนุ่มไปเจอกับยีราฟสาวที่ถูกใจ และอยากจะรู้ว่าเอ้ยเธอพร้อมจะเป็นของฉันแล้วหรือยัง เขาจะไม่ได้คาบดอกไม้ไปให้ ไม่ได้แต่งกลอนจีบ แต่เขาจะเดินไปใกล้ๆ และใช้หัวของเขาดุนๆไปที่ก้นของเธอ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย อันนี้มันลวนลามหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ นี่คือการส่งสัญญาณว่า เอ้ย ที่รัก ช่วยฉี่ให้ฉันชิมหน่อยได้ไหม ใช่แล้ว คุณฟังไม่ผิด เมื่อตัวเมียยอมฉี่ออกมา พ่อยีราฟจะก้มลงไปรับปัสสาวะของเธอเข้าปาก เพื่อทำการชิมทันที พฤติกรรมนี้เนี่ยมีชื่อเท่ๆว่าการตอบสนองแบบเฟลเมน คือการใช้อวัยวะพิเศษในเพดานปาก เพื่อตรวจจับสารเคมีหรือฟีโรโมนในปัสสาวะ เพื่อเช็คว่าฮอร์โมนของตัวเมียอยู่ในระดับที่พร้อมจะผสมพันธุ์แล้วหรือยัง ถ้าผลการชิมออกมาว่าโอเคผ่านเธอพร้อมแล้ว พ่อยีราฟก็จะเริ่มปฏิบัติการจีบขั้นต่อไปทันที แต่ถ้าชิมแล้วรสชาติยังไม่ใช่ เขาก็จะเดินจากไปและหาเป้าหมายอื่นต่อไป นี่แหละ คือเช็คความต้องการของสาวแบบตรงไปตรงมามากๆ นกบาวเวอร์เบิร์ด สถาปนิกจอมอวดรวย ถ้าการจีบสาวของมนุษย์คือการพาไปดูหนัง ฟังเพลง หรือกินข้าว แต่สำหรับนกพันธุ์นี้ มันคือการชมบ้านนะครับ ขอแนะนำรู้จักกับ bowerbird ถ้ามองเผินๆเจ้านกตัวนี้เนี่ยก็ดูธรรมดาธรรมดาเนาะ ไม่ได้มีความสวยอลังการเหมือนกับนกยูงหรือนกปักษาสวรรค์ แต่บอกเลยว่าของดีของมันไม่ได้อยู่ที่ขน แต่อยู่ที่ผลงานการออกแบบ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ พ่อนก bowerbird จะกลายร่างเป็นสถาปนิก และมัณฑนากรสุดติส มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า bower ขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่รังสำหรับวางไข่ แต่มันคือลานโชว์ผลงานหรือรังรักสำหรับจีบสาวโดยเฉพาะ ความพีคอยู่ตรงนี้ คือมันไม่สร้างแค่โครงสร้างเปล่าๆแต่มันจะออกตามล่าหาของแต่งบ้านสุดเก๋มาประดับประดา bower ของมันให้ดูสวยที่สุด ของที่ว่าก็ต้องมีสีที่มันชอบเป็นพิเศษด้วย โดยเฉพาะสีน้ำเงิน มันจะจัดวางของแต่ละชิ้นอย่างมีศิลปะ แยกสีอย่างเป็นระเบียบ เพื่อให้ bower ของมันนั้นโดดเด่นและเตะตาสาวๆมากที่สุด ยิ่งมีของสีน้ำเงินเยอะ ยิ่งแปลว่าเว้ยผมเจ๋งนะ ผมแข็งแรงนะ ผมหาของเก่งนะ มาเป็นแฟนผมเถอะ จากนั้นนกตัวเมียก็จะเดินทัวร์ชมผลงาน เหมือนกรรมการในรายการประกวดแต่งบ้านเลย ถ้าเธอตรวจแล้ว ใช้ได้แล้วยมดีจากวางสวย ผ่าน เธอก็จะยอมผสมพันธุ์ด้วย แต่ถ้าเธอเดินดูรถส่ายหน้า พอนกของเราก็จะอกหัก ต้องกลับไปปรับปรุง bower ตัวเองใหม่ หรือไม่ก็ต้องรื้อทำใหม่ทั้งหมด เม่น สาดฉี่บอกรัก นี่คือการบอกรักสไตล์ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ Bliss Excel ไม่ใช่ละ ขอเชิญพบกับเม่น เจ้าหนูตัวใหญ่ขนแหลมที่ดูภายนอกก็อาจน่ารักน่าชัง แต่เรื่องความรักของมันเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ปกติเวลาเห็นเม่น เราจะนึกถึงขนแหลมๆที่ใช้ป้องกันตัวใช่ไหม แต่ในฤดูหาคู่ อาวุธลับของเม่นตัวผู้ไม่ใช่ขน แต่เป็นปัสสาวะของมันเอง เรื่องราวมาอยู่ว่าเมื่อพ่อเม่นไปเจอกับสาวเม่นที่ถูกตาต้องใจ และต้องการจะบอกรักให้เธอรู้ เขาจะค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเธอ ยืนสองขาหลังให้มั่นคง และเล็งเป้าหมาย แล้วก็ยิง ใช่ เขาฉีดปัสสาวะตัวเองให้พุ่งไปสายๆ โค้งเป็นลุงกินน้ำ ไปอาบรดทั่วร่างของตัวเมียที่เขาหมายปอง มันเป็นการสงสารว่า เอ้ย ผมอยู่นี่นะ ผมชอบคุณอะไรอย่างนั้น ทีนี้ก็มาถึงช่วงวัดใจ ถ้าตัวเมียที่โดนสาดแล้วรู้สึกว่า อีไอ้นี่สกปรก เธอก็จะสะบัดขนฟูใส่แล้วเดินหนีไปเลย ถือว่าอกหักในสมบูรณ์ แต่ถ้าเธอชอบใจหรือประทับใจในความแรง เธอก็จะยอมให้เข้าใกล้เพื่อทำความรู้จักและผสมพันธุ์กันต่อไป ก็เรียกว่าเป็นการแสดงความรักที่สกปรกพอสมควรนะครับ ม้าน้ำคุณพ่ออุ้มท้อง ในอาณาจักรสัตว์ส่วนใหญ่ เรามักจะเห็นตัวผู้ต้องเป็นฝ่ายแข่งขัน ต่อสู้ หรือแสดงความแข็งแกร่ง เพื่อเอาชนะใจตัวเมียใช่ไหม แต่ม้าน้ำนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เรื่องราวความรักของม้าน้ำเริ่มต้นด้วยการเต้นระบำ พวกมันใช้เวลาหลายชั่วโมง บางทีอาจจะหลายวัน ในการว่ายน้ำคลอเคลียกันไปมา ว่ายขึ้น ว่ายลง เปลี่ยนสีลำตัวให้เข้ากัน มันเป็นการทำความรู้จักและสร้างความเชื่อใจให้กันและกัน เป็นภาพที่สวยงามมากๆ และเมื่อเต้นรำสิ้นสุด และทั้งคู่ก็พร้อมแล้ว ตัวเมียจะทำในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด นั่นคือเธอจะวางไข่ของเธอทั้งหมดเข้าไปในถุงหน้าท้องของตัวผู้ ใช่แล้ว คุณพ่อม้าน้ำจะเป็นฝ่ายอุ้มท้องแทน ถุงหน้าท้องของเขาไม่ได้เป็นแค่ถุงเปล่าๆแต่มาทำหน้าที่เป็นเหมือนมดลูก ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลย คือมันมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยง คอยปรับสภาพแวดล้อมและส่งออกซิเจนเข้าไป และหลังจากอุ้มท้องมาหลายสัปดาห์ ก็ถึงเวลาคลอด คุณพ่อม้าน้ำ จะเป็นฝ่ายเบ่งเอาลูกม้าน้ำตัวเล็กๆหลายร้อยตัวออกมาถุงหน้าท้องด้วยตัวเอง เป็นการสลับบทบาททางเพศที่สมบูรณ์แบบที่สุดในธรรมชาติ นกปักษาสวรรค์ นักเต้นแปลงร่าง ขอต้อนรับเข้าสู่เวที ของ Bird of Paradise ราชาแห่งนักแสดงแห่งโลกวิหก เจ้านกพันธุ์นี้เนี่ยอาศัยในป่าลึกของนิวกินีและออสเตรเลีย แล้วตัวผู้นั้นขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของขน แต่แค่ขนสวยๆของมันนั้นธรรมดาเกินไป เพื่อจะเอาชนะใจตัวเมีย มันจะต้องจัดโชว์ที่อลังการงานสร้างที่สุดเท่าที่นกตัวหนึ่งจะทำได้ เพราะมันจะเลือกเวทีที่ดีที่สุด เช่นกิ่งไม้ที่แสงแดดส่องถึง จากนั้นก็จะเริ่มทำความสะอาดเวทีของตัวเองให้พร้อม ก่อนจะเริ่มการแสดง การแสดงของพวกมันไม่ใช่แค่การรำแผนหางแบบนกยูง แต่มันคือการผสมผสานทั้งการเต้น การส่งเสียง และที่พีคที่สุดคือการเปลี่ยนรูปร่าง เราจะเห็นว่าจากนกธรรมดาเนี่ยมันเปลี่ยนร่างกลายเป็นหน้ายิ้มสีดำลอยได้ มันจะกระโดดไปรอบๆตัวเมีย พร้อมกับส่งเสียงคลิกๆ เพื่อโชว์เห็นว่า โอ้ดูสิผมพิเศษขนาดไหน รูปร่างเดิมของมันนั้นแทบจะหายไปหมดเลยนะครับ แต่ละสายพันธุ์จะมีท่าเต้นและท่าแปลงร่างที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง บางตัวจะสะบัดขน บางตัวจะสะบัดขนหัวเหมือนโยก headbang บางตัวก็ชอบห้อยหัวลงมาแล้วกางขนเหมือนน้ำพุ ทั้งหมดนี้เพื่อดูดสายตาของตัวเมียที่ขึ้นชื่อว่าช่างเลือกที่สุดในโลก ถ้าการแสดงไม่ประทับใจพอ เธอก็จะบินหนีไปเลย พอนกของเรานั้นก็ต้องซ้อมต่อไปเพื่อรอโอกาสหน้า หอยทาก หยิ่งสอนรักปักอก ขอเตือนเลยว่าระดับความพิลึกจะทวีคูณขึ้นแบบก้าวกระโดด เราจะเปลี่ยนจากเรื่องราวการแสดงมาเป็นความรักที่ต้องเจ็บตัว นี่คือหอยทากสัตว์ที่เราเห็นจนชินตา หลังบ้านผมนี่โคตรเยอะเลยตอนฝนตก แต่เชื่อเถอะครับว่าเรื่องราวความรักของมันนั้นไม่เชื่องช้าเหมือนตัวมันเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกข้อมูลสุดทึ่งก่อนว่าหอยทากส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัตว์สองเพศ นั่นหมายความว่าในตัวเดียวเนี่ยจะมีอวัยวะทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย เมื่อหอยทากสองตัวมาเจอกันและถูกใจกัน มันจะไม่ตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นชายใครจะเป็นหญิง เพราะพวกมันสามารถแลกเปลี่ยนสเปิร์มกันได้ทั้งคู่ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น มันมีพฤติกรรมสุดโหดที่ต้องทำกันก่อน มันคือการดวลสอนรัก นี่ไม่ใช่มุกนะครับ หอยทากจะมีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่า love dart หรือศรรัก เป็นแท่งแคลเซียมคาร์บอเนตแหลมๆคล้ายกับกระดูกหรือเข็มเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในตัว และเมื่อถึงเวลา พวกมันจะแทงศรนี้ใส่กันและกัน แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือศรรักนี้ไม่ได้ใช้ส่งสเปิร์มนะครับ หน้าที่ของมันจริงๆเนี่ยคือการฉีดฮอร์โมนเข้าไปในร่างของอีกฝ่าย ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปเพิ่มโอกาสให้สเปิร์มของตัวเอง ที่จะส่งไปให้ทีหลังมีโอกาสรอดชีวิต และเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ได้มากขึ้น เหมือนกับการยิงยาโดปเข้าไปในแฟนตัวเองก่อน เพื่อแน่ใจว่าลูกที่เกิดมานั้นต้องเป็นลูกเราแน่นอนอะไรอย่างนั้น ปลาหมึกอาร์โกนอตแขนสืบพันธุ์สั่งได้ เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเลลึกอีกครั้ง เพื่อพบกับเรื่องราวความรักที่ล้ำยุคสุดๆ มันหลุดมาจากหนังไซไฟ มันคือความรักแบบ Delivery สิ่งมีชีวิตที่เราเห็นอยู่นี่คือหมึกอาร์โกนอตหรือบางทีก็เรียกว่าหมึกกระดาษ Paper Nautilus ตัวเมียจะสร้างเปลือกบางๆ สวยๆ ขึ้นมาใช้เพื่อเป็นบ้านและที่วางไข่ แต่ความพิลึกสุดขีดของเราในวันนี้อยู่ที่ตัวผู้นะครับ ซึ่งหมึกอาร์โกนอตตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียหลายสิบเท่า และด้วยขนาดที่ต่างกันขนาดนี้ การผสมพันธุ์แบบปกติจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ธรรมชาติก็ฉลาดกว่าที่เราคิดนะครับ พ่อของน้องหมึกเรามีแขนพิเศษอยู่หนึ่งข้าง ที่เรียกว่าเฮกโตโคไทลัส ซึ่งมันไม่ได้มีไว้เพื่อจับเหยื่อ แต่มีไว้เพื่อเก็บสเปิร์มโดยเฉพาะ และเมื่อเขาเจอตัวเมียที่ชอบ เขาจะไม่ต้องเข้าไปจีบ ไม่ต้องเต้นรำแต่เขาจะทำในสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุด นั่นก็คือ สลัดแขนข้างหนึ่งทิ้ง ใช่แล้วฟังไม่ผิด เขาเนี่ยจะปลดแขนข้างหนึ่งที่เต็มไปด้วยสเปิร์มออกจากตัว แล้วก็ปล่อยมันให้ว่ายน้ำไปหาตัวเมียด้วยตัวมันเอง เจ้าแขนเดลิเวอรี่ตัวนี้เนี่ยจะว่ายน้ำเข้าไปในตัวของปลาหมึกตัวเมีย เข้าไปในช่อง mantle ของเธอ แล้วก็ปล่อยสเปิร์มออกมาเพื่อทำการปฏิสนธิ บางครั้งนักวิทยาศาสตร์ก็เคยเจอแขนแบบนี้อยู่ในตัวเมีย แล้วคิดว่าเป็นหนอนปรสิตด้วยซ้ำ และที่น่าเศร้าก็คือ หลังจากที่สลัดแขนนี้เพื่อส่งต่อทายาทไปแล้วหมึกตัวผู้ก็จะตายนะครับ เรียกว่าเป็นการมอบความรักทั้งกายแล้วก็ชีวิตเลยนะครับ ตั๊กแตนตำข้าวรักและก็ต้องกิน ขอต้อนรับสู่เรื่องราวความรัก แบบ femme fatale หรือสวยสังหารของตั๊กแตนตำข้าว และคนคงเคยได้ยินตำนานที่ว่าตั๊กแตนตัวเมียจะกินหัวตัวผู้หลังผสมพันธุ์ใช่ไหมกังฟูแพนด้าเคยพูดถึงด้วย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ และบางครั้งโหดกว่านั้นอีก ในโลกของตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยตัวเมียจะมีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งกว่าตัวผู้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์พ่อตั๊กแตนหนุ่มจะต้องเดิมพันด้วยชีวิต เขาต้องค่อยๆย่องเข้าไปขึ้นขี่หลังเธอ และเริ่มปฏิบัติการภารกิจแห่งชีวิต ทั้งหมดนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบที่สุด เพราะถ้าเขาทำพลาด และเธอเกิดหิวขึ้นมาหายนะก็บังเกิด ในหลายกรณีทันทีที่การผสมพันธุ์เสร็จสิ้น หรือบางครั้งที่น่าสยดสยองกว่านั้นก็คือ ระหว่างที่ยังผสมพันธุ์กันอยู่ตั๊กแตนตัวเมียจะใช้ขาหน้าทรงพลังของเธอจับตัวผู้ไว้และเริ่มกินเขาทันทีในระหว่างผสมพันธุ์ และส่วนที่เธอโปรดปรานที่สุดคือหัวนะครับ แต่ความพิลึกขั้นสุดยอดอยู่ตรงนี้ การที่ตัวผู้โดนกินหัวกลับไม่ใช่จุดจบของภารกิจในทางกลับกัน มันกลับทำให้การผสมพันธุ์ยิ่งดีขึ้นอีก เพราะส่วนสมองของตั๊กแตนตัวผู้เนี่ยมีส่วนที่คอยยับยั้งการปล่อยสเปิร์มอยู่ พอหัวหายไป อุปสรรคก็หมดไป ร่างกายส่วนที่เหลือของเขาจะทำงานตามสัญชาตญาณและปล่อยสเปิร์มออกมาอย่างเต็มที่แล้วยาวนานกว่าเดิมสิ เรียกได้ว่าเป็นการพลีกายเพื่อความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาได้ทั้งสืบต่อเผ่าพันธุ์และร่างกายของเขาก็กลายเป็นอาหารมื้อสำคัญให้กับตัวเมียด้วย ตัวเลือดลักซาดิสทะลุช่องท้อง นี่ก็ต้องบอกเลยว่า นี่คือการผสมพันธุ์ที่โหดร้ายและรุนแรงที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้ ขอเตือนก่อนว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะกับขวัญอ่อนนะครับ เพราะนี่ความรักสไตล์ซาดิสของจริง เจ้าสิ่งมีชีวิตน่ารังเกียจและเป็นฝันร้ายของใครหลายคน ตัวเลือด แค่เห็นภาพก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหม ไอ้เจ้าแมลงที่มาแจบมากินผิวหนังของเราตอนเรานอนน่ะ แต่เรื่องราวการสืบพันธุ์ของมันจะทำให้คุณนั้นยิ่งขนลุกยิ่งกว่า โดยปกติแล้วสิ่งมีชีวิตเพศผู้จะมาผสมพันธุ์โดยการสอดใส่อวัยวะเพศ เข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศเมียใช่ไหม แต่สำหรับตัวเลือดนั้นมันไม่ทำแบบนั้นนะครับ ตัวเลือดตัวผู้ไม่สนใจช่องสืบพันธุ์ของตัวเมียเลยแม้แต่น้อย แต่มัน มีอวัยวะสืบพันธุ์ที่ถูกวิวัฒนาการมาให้มีลักษณะแหลมคมเหมือนเข็มฉีดยาหรือใบมีด และเมื่อมันต้องการผสมพันธุ์ มันจะขึ้นไปบนตัวเมีย แล้วใช้เจ้าอวัยวะเพศที่แหลมคมเหมือนอาวุธของมันแทงทะลุเข้าไปช่องท้องของตัวเมียโดยตรง ใช่ มันคือการจ้วงแทงเพื่อส่งต่อความรัก จากนั้นมันจะฉีดสเปิร์มของมันเข้าไปในกระแสเลือดของตัวเมียโดยตรง สเปิร์มเหล่านี้จะล่องลอยไปตามระบบไหลเวียนเลือดโลหิตของเธอ เพื่อเดินทางไปหารังไข่และทำการปฏิสนธิด้วยตัวเอง พฤติกรรมสุดโหดนี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Traumatic Insemination หรือการผสมพันธุ์ผ่านบาดแผล ซึ่งมาสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดให้กับตัวเมียอย่างมหาศาล และยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย นี่ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการจู่โจมที่รุนแรงชัดๆเป็นการผสมพันธุ์ที่เห็นแก่ตัวและโหดร้ายที่สุดในโลก ไม่มีการเกี่ยวพาราสี ไม่มีการยินยอมพร้อมใจ มีแต่การใช้กำลังเพื่อบังคับสืบพันธุ์เท่านั้น นี่แค่รองแชมป์ยังโหดขนาดนี้แล้ว และตัวสุดท้ายจะขนาดไหนเนี่ย ซึ่งอันดับหนึ่งนี้คือความรักที่นิยามคำว่าก้าวที่ตัวตนและการเสียสละไปสู่ระดับที่เหนือจินตนาการ ความรักที่ต้องจบลงด้วยการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวไปตลอดกาล ในความมืดมิดและแรงกดดันมหาศาลของใต้ทะเลลึก การหาคู่จึงเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในชีวิต โอกาสที่จะเจอคู่แทบจะเป็นศูนย์ และเมื่อคุณเจอ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เธอหลุดลอยไป นี่คือเรื่องราวของปลาแองเกลอ นี่คือปลาแองเกลอตัวเมีย แต่พระเอกของเราวันนี้คือตัวผู้ที่มีชีวิตที่น่าเศร้ากว่านั้นมาก เพราะปลาแองเกลอตัวผู้มีขนาดเล็กจิ๋ว บางสายพันธุ์เล็กกว่าตัวเมียเป็นร้อยๆเท่า ชีวิตของมันนั้นเกิดมามีเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือการดมกลิ่นตามหาฟีโรโมนของตัวเมียให้เจอ เมื่อมันเจอแล้ว มันจะทำในสิ่งที่พิลึกพิลั่นที่สุดในอาณาจักรสัตว์ทั้งหมด มันจะว่ายน้ำเข้าไปและก็กัดเข้าที่ลำตัวของตัวเมีย นี่ไม่ใช่การกัดเพื่อทำร้าย เพราะหลังจากที่มันกัดแล้ว มันจะไม่ปล่อยอีกเลยตลอดชีวิต ปากและผิวหนังของมันจะค่อยๆหลอมละลาย และเชื่อมต่อกันเป็นเนื้อเดียวกับร่างกายของตัวเมีย และเรื่องราวที่น่าทึ่งที่สุดนั้นก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อระบบเลือดของทั้งสองเชื่อมถึงกัน ร่างกายของตัวผู้จะเริ่มเสื่อมสลาย ตาของมันจะฝ่อลง อวัยวะภายใน เช่น หัวใจ ตับ ไต จะค่อยหายไป เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วอีกต่อไป มันรับสารอาหารทุกอย่าง ผ่านเลือดของตัวเมีย สุดท้ายแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของตัวผู้คือถุงอัณฑะที่ยังทำงานได้สมบูรณ์ ใช่แล้ว ตัวผู้ได้สละตัวตนในร่างกายทั้งหมดของเขา เพื่อกลายมาเป็นเพียงปรสิตสืบพันธุ์ หรือโรงงานผลิตสเปิร์มติดตัวให้กับตัวเมียไปตลอดชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเมียพร้อมจะวางไข่ เธอก็จะมีสเปิร์มสดใหม่จากสามีที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอไปแล้ว พร้อมใช้งานทันที นี่คือสุดยอดการเสียสละ คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาที่สมบูรณ์แบบและน่าขนลุกที่สุด เป็นการการันตีว่าเผ่าพันธุ์จะอยู่รอดต่อไปได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด อันนี้คือเหตุผลที่ปลาแองเกลอนั้นอยู่อันดับหนึ่งไปเลยนะครับ พฤติกรรมการหาคู่ที่แปลกที่สุดในอาณาจักรสัตว์ และท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ และมีตัวไหนบ้างที่มีอยู่ list นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้ มาแชร์กันได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ